สวัสดีค่ะ พบกับอีหมอที่ช่องเสรีกางไพ่กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็มาดูดวง 12 ราศีกันเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษกันก่อนเลย ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 เราจะมาดูกันว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภชาวราศีเมษจะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปให้เสด้วยนะคะ ใครดูแล้วรู้สึกว่าชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันบ้างนะ มาเริ่มต้นเรื่องงานของชาวราศีเมษกันก่อนเลยนะคะ โอ้ยรู้สึกว่าจะเหนื่อยๆเหมือนอาจจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวหลายอย่างแหละเข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้เนาะมันก็เลยทำให้เรารู้สึก เหนื่อยๆเหนื่อยๆเหมือนไม่ค่อยอยากจะทำอะไรไม่ค่อยอยากจะโฟกัสกับอะไร มันเริ่มมีความรู้สึกล้าๆพยายามมาเต็มที่เลยนะพยายามแบบทุ่มเทเต็มที่เลยนะแต่มันก็เหมือนสิ่งที่เราทำอ่ะมันยังไม่ได้เห็นผลมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราท้ออ่ะ อาจจะยังไม่ได้มี feedback ที่ดีสำหรับความพยายามและความตั้งใจที่ผ่านมา มันก็เลยจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย หมด passion ในการทำทุกสิ่งอย่าง หรืออาจจะมีเรื่องอื่นๆที่เข้ามาแล้วทำให้เราเกิดความรู้สึกกังวลเกิดความเครียด หรืออาจจะมีผลกระทบกับความรู้สึกของเราเอง ก็อาจจะเป็นส่วนได้เหมือนกันนะที่ทำให้เรารู้สึกนอยๆ fail fail down ๆดิ่งๆแบบนี้นะคะ ในปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมาจากความไม่รอบคอบหรือขาดตกบกพร่องเรื่องเล็กๆจริงๆบางทีเราอาจจะมองข้ามเรื่องนี้แต่ผู้ใหญ่ดันโฟกัสเรื่องนั้นก็เลยจะมีปัญหาเล็กน้อยเล็กน้อยจริงๆนะคะแทบไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องใหญ่โตอะไรเลยแต่เราอาจจะรู้สึกแย่กับมันไปเองนะคะปัญหาที่จะเกิดจากสภาพแวดล้อมก็ไม่มีเลยได้รับความเมตตาได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่และก็เพื่อนร่วมงานเนี่ย 70% อยู่ในเกณฑ์ที่ดีซึ่ง 30% ไม่จำเป็นต้องสนใจหรือให้ความสำคัญก็ได้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเรายังคงตั้งใจสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องมันอาจจะไม่ได้ดีในช่วงต้นเดือนแน่นอนต้นเดือนมันเหมือนยังคาบเกี่ยวในช่วงเดือนมิถุนามาอยู่นะคะอาจจะมีเรื่องของความเครียดความกังวลอะไรต่างๆที่ตกค้างกันมาเนาะแต่ว่ากลางเดือนเป็นต้นไปเรื่องงานถือว่าจะเริ่มดีจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นจะสตาร์ตตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่17 18 เป็นต้นไปนะคะเรื่องงานถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันนะคะในช่วงแรกๆในช่วงต้นเดือนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยงานมันยังไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่เนาะ ธุรกิจของเราเนี่ยมันดูทรงๆตัวยังไงก็ไม่รู้ไม่เหมือนก่อนหน้านี้เลยก่อนหน้านี้ดูโหยดีมากดูมีแนวโน้มจะก้าวหน้าดูมีแนวโน้มแบบพัฒนาได้ขยับขยายได้แต่ทำไมต้นเดือนมานี้มันดูซบเซามันดูเบาบางลงนี่ก็เหมือนกันค่ะประมาณช่วงวันที่ 17-18 เป็นต้นไปธุรกิจของเราจะเริ่มดีมากขึ้นจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะขอแค่เรามีความตั้งใจและความพยายามอย่างต่อเนื่องนะอย่าละทิ้งความพยายามของตัวเองอย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันสูญเปล่าวันนี้มันอาจจะยังไม่ดีแต่ถ้าคุณยังคงทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอมันจะดีสำหรับตัวคุณแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวล เรื่องของงานสำหรับคนที่ตกงาน <laughs> มือน้อยๆนี่มันน่าหมั่นไส้จริงๆเลยเนาะ ขออนุญาตนะคะเปลี่ยนทาง สำหรับคนที่ตกงานนะคะ โหมันอาจจะยังมันอาจจะมีแหละมีคนช่วยเราในเรื่องนี้ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้งานใหม่มีโอกาสที่ จะได้งานที่ใกล้เคียงกับความต้องการของตัวเองถึงจะไม่ 70-80 ก็จริงแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในระดับหนึ่งนะคะมีโอกาสที่จะได้งานแต่ว่าช้ามากเลยอะแล้วก็สวัสดิการอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคาดหวังหรือฐานเงินเดือนอาจจะยังไม่ได้ดีอย่างที่เราคาดหวังแต่ทีเนี้ยถ้าผลงานดีถ้าความสามารถเรามีมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในที่นี้ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปนะคะมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเช่นเราคาดหวังว่าอย่างน้อยๆสัก 15,000 เป็นฐานเงินเดือนแต่เขา อาจจะให้ประมาณสัก 12,000 ซึ่งพอหลังจากที่เราเริ่มทำงานและมีประสบการณ์ทำให้เขาเห็นความสามารถเห็นผลงานของเราเขาอาจจะให้เรา 15,000 ก่อนที่เราจะผ่านโปรด้วยซ้ำเนาะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าในช่วงเบื้องต้นน่ะรู้สึกว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่นะคะก็เลยเหมือนว่าตัวเราเองอาจจะยังไม่เลือกหรืออาจจะยังไม่อยากได้งานตรงนี้เนาะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยอะค่ะแต่เขาอาจจะแบบแนะนำงานให้เฉยๆไม่ได้ช่วยแบบเป็นเส้นเป็นสายหรือว่า ไปฝากงานให้เราเนาะ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้งานสำหรับบางคนก็มีค่ะแต่ว่าบางคนก็ยังไม่ได้นะคะถ้าเราอยากได้งานที่มันดีๆเลยสำหรับเราแบบ ทำแล้วมันมั่นคงหรือว่าอยู่ได้ระยะยาวเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเป็นงานที่ทำไปก่อนให้มันพอมีรายได้ก่อนก็อาจจะยังไม่ได้ในเดือนนี้เนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากได้งานที่อย่างน้อยๆก็พอมีงานทำไปก่อนอะไรในเดือนนี้ได้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่เนาะในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ โอ้เรื่องเงินนี่เสมองว่ารายรับเนี่ยมันยังมีเข้ามาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าเรื่องของรายจ่ายก็ หน่วงอยู่เหมือนกันชาวราศีเมษนะคะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาพอๆกับรายรับเลยอะเหมือนสูสีกันมากเรามีเรื่องที่จะต้องจัดการรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกกังวลหรือรู้สึกเครียดกับเรื่องของเงินพอสมควรมันยังไม่ค่อยคล่องตัวหรือสะพัดมือสำหรับเรามากสักเท่าไหร่นะถามว่ามีปัญหาไหมเสมองว่าไม่ได้มีปัญหาค่ะเราจัดการจัดสรรได้มันก็แค่อาจจะมีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายจุกจิกหยุมหยิมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยบางอย่างมันไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเลยนะทำไมเราถึงต้องมาเสียกับเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยนิดนึงนะคะซึ่งถามว่ามันแย่มากไหมมันเกิน control ไหมไม่ขนาดนั้นอาจจะมีเล็กๆน้อยๆเข้ามาเนาะทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยยังไงทำไมต้องเสียกับอันนี้เรายังจัดการเรายัง control ได้ถ้าเป็นเรื่องของหนี้ทรงหนี้สินต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยก็ยังควบคุมได้อยู่นะยังไม่ได้เกิน control ของตัวเองนะคะยังจัดการจัดสรรได้ส่วนเรื่อง หนี้สินที่จะมีเพิ่มขึ้นยังไม่มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นก็อย่างที่บอกไปแหละว่าการเงินน่ะมันอาจจะรายรับเข้ามาพอๆกับรายจ่ายก็จริงแต่มันไม่ได้เกินกว่ารายรับของเราก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ยังไม่ต้องมีเกณฑ์ยังไม่ได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการจะต้องไปหยิบยืมจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรเพิ่มเติมเว้นแต่คนที่มี plan มีการวางแผนจะซื้อรถหรือซื้อยานพาหนะใหม่อันนี้อาจจะเป็นการสร้างหนี้สินเพิ่มเติมให้กับตัวเองได้นะคะก็วางแผนดีๆเนาะถ้าเรายังไม่มั่นใจรู้สึกว่าเงินมันยังไม่ได้คล่องตัวมากอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกู้หนี้ยืมสินนะคะอาจจะมีปัญหาได้ถ้าเราเดือดร้อนต้องไปเอ่ยปากนะไม่งั้นไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ เรื่องของโชคลาภกันบ้างล่ะ ชาวราศีเมษนี่จะมีโชคมีลาภกันบ้างไหมล่ะ เฮ้ย มันไม่ใช่ว่าไม่มีโชคไม่มีลาภเลยนะแต่เราอะมักจะได้โชคจากอะไรรู้ป่ะจากการทำงานจากน้ำพักน้ำแรงถ้าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงโชคคือร้องไห้ <laughs> ต้องบอกเลยคือร้องไห้เพราะว่ามีไหมมีน้อยมากไม่คุ้มเสียด้วยสมมุติเราเสี่ยงไปแบบเป็นหมื่นเลยอะเราอาจจะได้กลับคืนมาแค่หลักพันเองไม่คุ้มจริงๆนะคะโชคลาภมีประปรายสำหรับบางคนที่มีวาสนามีบุญเก่ามาก็อาจจะได้อยู่ที่หมื่นต้นๆสำหรับคนที่ ไม่ได้มีบุญหรือไม่ได้มีวาสนาเก่าติดตามตัวมาเนี่ยก็อาจจะได้ค่อนข้างน้อยหน่อยนะถ้าเราคาดหวังกับโชคลาภเนี่ยเสก็ต้องบอกตามตรงว่าทำใจหน่อยนะคะไม่ได้ได้แบบที่เราคิดหรือคาดหวังเอาไว้นะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของโชคลาภอย่างเช่น สิ่งที่เราทำความพยายามความตั้งใจมันจะทำให้เราก้าวหน้าหรือเติบโตในหน้าที่การงานได้ไหมได้ค่ะไม่ใช่ตอนนี้แต่ในอนาคตได้นั่นแปลว่าตอนนี้ทำไปเถอะ ตะบี้ตะบันขยันขยันขันแข็งเข้าไปเถอะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะคะเขาจะเห็นความสามารถเห็นความตั้งใจของเราเองเนาะ เรื่องของสุขภาพก่อนแล้วกันเนาะในเรื่องของสุขภาพนะคะ สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างจะ คิดเยอะมีเรื่องให้คิดเยอะนะมันก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความเครียดความดันเล็กน้อยอาจจะรู้สึกเหมือนมีอาการปวดหัวไมเกรนหรือมีอาการปวดหัวแบบวูบๆวาบๆหน้ามืดบ้างบางครั้งบางคราวบางครั้งพักผ่อนไม่เพียงพอก็เลยกลายเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพเล็กๆอาจจะมี พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมันทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่มันต่ำลงตกลงใช่ไหมมันก็จะมีพวกหวัดมีไข้มันไม่ได้เป็นไข้นะแต่มันเป็นหวัดอะเหมือนมีน้ำมูกเจ็บคอไออะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆเลยค่ะไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องแบบพักฟื้นระยะยาวไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะคะจริงๆแล้วมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ได้ทรุดไม่ได้โทรมหนักมากก็อาจจะโหมงานหนักหรือว่าใช้ร่างกายหนักนิดนึงก็อาจจะมีพวกออฟฟิศซินโดรมหรือปวดไหล่บ่าแขนปวดหลังปวดเอวพวกนี้หน่อยหนึ่งนะคะโดยรวมแล้วไม่มีปัญหาหนักเลย เรื่องของความสัมพันธ์ มือน้อยๆนี่มันน่าตีจริงๆนะเนี่ย เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนโสดกับคนที่แอบชอบอยู่ สำหรับคนโสดก่อนเลยเสต้องบอกว่าคุณยังมีกำแพงค่อนข้างสูงแล้วคุณยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อาจจะยังคาราคาซังกับความสัมพันธ์เดิมหรือบางคนไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรกันละมันเหมือนเราจบกันขาดไปแล้ว 100% แหละแต่ว่า ความทรงจำที่มันเจ็บปวดมันยังค้างคาวนเวียนอยู่ในใจก็เลยทำให้เรามีกำแพงค่ะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ยังไม่มีความคิดว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่รู้สึกว่าการจะเริ่มต้นความสัมพันธ์เหมือนตัวเองอ่ะอยากจะมีความพร้อมกับมันมากกว่านี้ก่อนไม่อยากจะเริ่มต้นทั้งที่ตัวเอง ยังเจ็บปวดยังเสียใจอยู่เพราะกลัวว่าจะไปทำร้ายความรู้สึกของคนที่เข้ามาใหม่นะคะมันก็เลยเหมือนแอบมีการปิดกั้นหรือมีกำแพงพอสมควรเหมือนกัน ทีนี้ สำหรับคนที่แอบชอบนะเสมองว่าคุณไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยอะค่ะไม่กล้าที่จะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวทำอะไรเลยเหมือนแบบ รอให้เขาส่งสัญญาณมาหลังจากที่เรายิ้มไปและทักทายสวัสดีเซฮายในทุกๆวันอยากให้เขาแบบเดินเข้ามาทักซึ่งเธอมันเป็นไปได้ยากมาก บอกตามตรงแล้วตัวเธอเองก็กลัวกังวลไม่กล้ามัวแต่คิดว่าถ้าเราเริ่มมันจะอย่างนั้นไหมอย่างนี้ไหมเขาจะมีระยะไหมนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายเธอก็ไม่ทำอะไรความสัมพันธ์มันก็เลยไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะคืบหน้าก้าวหน้าหรือพัฒนาไปเป็นคนคุยได้ถ้าเธอได้เริ่มต้นที่จะมีปฏิสัมพันธ์ได้เริ่มต้นที่จะมีการพูดคุยมากกว่าการแค่ยิ้มให้หรือเซฮายสวัสดีค่ะสวัสดีครับอย่างเงี้ยเธอมากกว่านั้นอีกสักหน่อยอ่ะมันยังพอมีโอกาสที่จะคืบหน้าหรือก้าวหน้าได้มากขึ้นหรือคนที่มีปฏิสัมพันธ์กันอยู่แล้วเช่นแบบเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ชิดกันทำงานร่วมกันอ่ะเธออาจจะมีความพิเศษที่เพิ่มเติมมากกว่าเดิมทำให้เขารับรู้ว่าเฮ้ยเธอดูไม่ได้เหมือนเพื่อนทั่วไปเหมือนเพื่อนปกตินะเธอดูใส่ใจมากกว่าปกติเธอดูเหมือนพร้อมที่จะ support เขามากกว่าปกติอันนี้มันก็มีแนวโน้มว่ามันจะคืบหน้าได้ต้องรอต้องใช้เวลาต้องอดทนนิดนึงนะคะไม่ได้คืบหน้าในทันทีหลังจากที่เราเริ่มต้นในความสัมพันธ์เนาะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วแล้วก็มีคนคุยอยู่แล้วนะคะ โอ้ ความสัมพันธ์ช่วงนี้ดูมีระยะเนาะ มันเหมือนมุมมองความคิดที่มันต่างอะค่ะอาจจะกลายเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนได้แล้วคำพูดคือ toxic กับ toxic ต่อกันมากๆเราก็พูดทำร้ายใจเขาเขาก็พูดทำร้ายใจเราแต่มันจะมีจุดเริ่มต้นมาก่อนนั่นหมายความว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งเริ่มต้นที่จะพูดทำร้ายความรู้สึกอีกคนก่อนจะเจตนาไม่เจตนาไม่แน่ใจแต่ว่ามันมีคนเริ่มต้นก่อนเหมือนมาจากความไม่ตั้งใจแหละเสคิดว่านะเพราะว่าดูจากสภาพแล้วอะก็คิดว่าพูดปกติแต่คนฟังอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ปกติเฮ้ยมันแรงเฮ้ยมันทำร้ายความรู้สึกนะ ซึ่งมันก็เลยทำให้เราอะไปโฟกัสกับเรื่องนั้นแล้วก็เลยมีการเหมือนแบบเฮ้ยเธอพูดแบบนี้เหรออ่ะได้งั้นเดี๋ยวฉันพูดแบบนี้เธอเหมือนต่างคนต่างเอาชนะกันอ่ะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาในความสัมพันธ์เกิดระยะห่างขึ้นมาในความสัมพันธ์นะคะทีนี้สำหรับคนคุยเนี่ยถ้าไม่คุยกันไม่เคลียร์กันไม่ปรับความเข้าใจกันมันไม่ได้ถึงขั้นจบความสัมพันธ์กันนะแต่ความรู้สึกที่มีต่อกันมันจะลดลงเพราะปัญหามันจะค่อยๆบานปลายมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมติว่าคุณได้มีการพูดคุยมีการปรับความเข้าใจกันสถานการณ์มันจะดีกว่าเดิมเนี่ยพอคุณปล่อยสถานการณ์มันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเริ่มมีความบานปลายนะคะคำพูดก็จะ toxic ต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆเป็นปัญหามากขึ้นเรื่อยๆระยะห่างก็จะเกิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีโอกาสที่จะต้องจบความสัมพันธ์กันหรือแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะ อ่ะส่วนคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยเสก็ต้องบอกว่า ยังไงก็ต้องคล้ายกันแหละคือมีการพูดคุยหรือมีการปรับความเข้าใจกันหน่อยความรู้สึกที่มีต่อกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบไม่เหลือเลยหมดไปไม่มีเยื่อใยแต่ว่า มันค่อยๆลดลงอะพอปัญหามันเพิ่มขึ้นความรู้สึกก็จะลดลงแล้วมันก็ลดลงไปเรื่อยๆยิ่งถ้าเราไม่เติมเลยมันก็เหมือนน้ำในแก้วค่ะถ้าเราปล่อยให้มันระเหยออกไปหรือถ้าเราเผลอทำมันหกทำมันคว่ำน้ำมันกำลังจะหมดแล้วแล้วเราไม่เติมลงไปเลยยังไงสุดท้ายมันก็แห้งมันก็เหือดไปนะคะความสัมพันธ์ตอนนี้ยังไม่จบเดือนนี้ยังไม่จบแต่ในอนาคตก็มีโอกาสที่จะจบได้ตราบใดที่คุณยังอยากรักษาความสัมพันธ์ยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตต้องเคลียร์กันต้องคุยกันต้องปรับความเข้าใจกันเท่านั้นไม่งั้นสถานการณ์ไม่มีแนวโน้มเลยว่าจะดีขึ้นจะรอให้เขามาคุยมาเคลียร์ต่างคนต่างมีปมในใจอ่ะมันต้องมีคนใดคนหนึ่งอ่ะเริ่มที่จะปลดล็อกปัญหาตรงนี้ด้วยการโอเคงั้นฉันซอฟเองแล้วเดี๋ยวฉันพร้อมคุยกับเธอละพอเราคุยกันเคลียร์กันปรับความเข้าใจกันเนี่ยมันดีขึ้นค่ะสถานการณ์มันเปลี่ยนเลยไม่ว่าจะคนคุยหรือว่าคนที่มีแฟนแล้วนะสถานการณ์มันจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมเลยแล้วคุณจะอ้าวหรอเธอคิดแบบนี้หรอที่เธอพูดแบบนั้นเอ้าฉันเข้าใจผิดนี่ทีนี้กลายเป็นว่าต่างคนต่างรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองเข้าใจอีกฝ่ายผิดแล้วมันก็เลยทำให้พวกคุณเข้าใจกันมากขึ้นความสัมพันธ์ดีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ปัญหามันบานปลายเลยเถิดนะคะมีอะไรที่จำเป็นหรือสำคัญ จะต้องแก้ไขก็รีบแก้ซะ ยังไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองคิดมันใช่สิ่งที่เขาคิดไหม เราก็ลองคุยกันก่อนทำความเข้าใจกันก่อนเคลียร์ใจกันก่อนอย่าปล่อยให้มันบานปลายเลยเถิดจนเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้เพราะถ้าถึงจุดนั้นจริงๆคุณอาจพอคุณมารู้ความจริงทีหลังคุณอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยรู้งี้อ่ะรู้อะไรไม่เท่าเนาะรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ใช่ไหมมันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยรู้งี้ฉันอย่างนั้นดีกว่าฉันอย่างนี้ดีกว่าโอ๊ยน่าจะคุยกันไปตั้งนานแล้วเฮ้ยน่าจะเคลียร์กันนะ สุดท้ายมันก็ได้แค่นั้นนะมันก็ทำอะไรจริงๆจังๆไม่ได้อยู่ดีเพราะมันจบไปแล้วนะคะถึงวันนี้จะยังไม่จบแต่ถ้าไม่เติมเลยยังไงก็หมดได้เนาะ ก็ค่อยๆค่อยๆปรับมุมมองความคิดค่อยๆปรับอารมณ์ค่อยๆปรับความรู้สึกแล้วลองเปิดใจเปิดโอกาสที่จะให้เขาได้อธิบายในมุมมองของตัวเองเปิดโอกาสที่จะรับฟังเขาทำความเข้าใจกับเขาให้มากขึ้นสถานการณ์ของพวกคุณจะดีกว่านี้แน่นอนระยะห่างที่เกิดขึ้นก็ จะเริ่มกลับมากระชับเริ่มจะกลับมาสานต่อกันได้ใหม่แล้วนะคะแต่ถ้าปล่อยมันเป็นแบบนี้อันนี้อย่างที่บอกเลยนะมันบานปลายซึ่งตอนนี้ยังไม่ร้ายแรงค่ะอนาคตเนี่ยร้ายแรงได้แน่นอน ทีนี้เดี๋ยวเสขออนุญาตใช้ไพ่ Key of Love ในการขอคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่ เกิดในราศีเมษนิดหนึ่งนะคะ มาดูซิว่า Key of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีเมษบ้าง ตอนนี้มันเหมือนทุกอย่างอะอย่าคาดหวังมากเกินไปการที่เราทำอะไรบนความคาดหวังมันอาจจะทำให้เรารู้สึกผิดหวังพอเราผิดหวังปุ๊บอะมันเลยทำให้แรงที่เราจะ active ตัวเองความกระตือรือร้นที่เรามีมันจางลงจางลงเหมือนแบบทำแล้วไม่ได้ทำแล้วไม่ดีเอ้ยหมดกำลังใจเฮ้ยท้อใจเฮ้ยไม่รู้จะไปต่อยังไงเฮ้ยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเฮ้ยไม่รู้จะแก้ไขยังไงทีนี้มันเหมือนมันตันไปซะทุกทางเลยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ถ้าเรายังคงยึดติด กับความคาดหวังของตัวเองมันจะทำให้เราไม่ก้าวหน้าและมันก็จะเป็นตัว toxic สำหรับเรานะคะในบางเรื่องที่เรารู้แล้วว่ามันเป็นสัญญาณไม่ดีอ่ะมันไปต่อไม่ได้ไม่ว่าจะความสัมพันธ์หรืองานหรืออะไรก็ตามหรือเราไม่มีทางที่จะแก้ไขมันได้ มองข้ามมันไปเลยนะคะบางเรื่องต้องปล่อยบางเรื่องต้องวางทิ้งไว้บ้าง ถ้ามันไม่ได้สำคัญกับชีวิตของเราจริงๆมันต้องวางบ้างการที่เรายึดติดเกาะติดอยู่กับมันเพื่อคิดว่ามันจะดีขึ้นในสักวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือมันอาจจะกลายเป็นการทำร้ายความรู้สึกตัวเองเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยแต่เราก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้น เหมือนตอนนี้ตัวเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีความพร้อมทั้งเรื่องของสภาพจิตใจ เราไม่มีแรงผลักดันแรงขับเคลื่อนไม่มีแรงกระตุ้นไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรเลยเหมือนแบบ รู้สึกว่าทุกอย่างที่เข้ามามันเป็นปัญหาที่ประเดประดังในชีวิตของเราไปซะหมดทุกอย่างเลยมัน มันไม่เป็นความสุขเหมือนเมื่อก่อนนี้ มันไม่เป็นความสบายใจเหมือนเมื่อก่อนนี้ เรารู้สึกว่ามองไปทางไหนก็มีแต่ toxic จังเลยอ่ะ มีแต่เรื่องทุกข์ใจ มีแต่เรื่องเสียใจ มีแต่เรื่องที่แบบไม่สำเร็จเลย จริงๆไม่ใช่นะคะ เมษเนี่ยเป็นคนเก่ง แต่เหมือนพอคุณไว้ใจอะไร คุณคาดหวังอะไร คุณมักจะทุ่มเทและเต็มที่กับสิ่งนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าพอคุณผิดหวังอ่ะ หรือคุณเสียใจอ่ะ คุณก็เลยจะเสียใจกับมันหนักมากๆ คุณก็เลยจะรู้สึกเป็นทุกข์กับมันมากๆ เพราะเวลาที่คุณให้ไปแล้วอ่ะ คุณให้เหมือนฉันทุ่มทั้งกายและใจของฉันไปเลยอ่ะ แล้วบางทีนะ ข้อเสียมันอาจจะเกิดจากความคิดของตัวคุณเองด้วย คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ที่แม่น หรือบางคนเนี่ยเป็นคนที่แบบรู้สึกความรู้สึกมันไวอ่ะ บางทีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคุณคิดว่าคุณรู้ว่ามันเกิดจากอะไร พอจะเดาสถานการณ์ได้ พอจะประเมินสถานการณ์ได้ แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยบางอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ เพราะงั้นคุณอย่าเชื่อความคิดของตัวเองมากเกินไป ไม่ใช่ว่าคุณคิดผิดคิดพลาดนะคะ แต่บางทีเนี่ย พอคุณเชื่อมันมากไปอ่ะ คุณจะปิดกั้นคำตอบของคนอื่น หรือคุณจะปิดกั้นคำอธิบายของคนอื่น มันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะเข้าใจในตัวเขาแบบผิดๆ อาจจะ เข้าใจในสถานการณ์นั้นแบบผิดๆ โดยที่คุณก็ไม่ได้มีเจตนาหรอก แค่กลิ่นมันเป็นแบบนี้ ฉันคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เท่านั้นเองเนาะ ถ้าคุณปรับ mindset ตัวเองได้ คุณลองเปิดใจ ให้มันกว้างขึ้น รับ ทั้งมุมมองความคิดของอีกฝ่ายหรือคนรอบตัวมากขึ้น มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือข้อบกพร่องของคนอื่นๆในจุดเล็กๆบ้าง มันก็จะช่วยให้คุณ ไม่เครียดหรือว่าไม่เป็นทุกข์อยู่แบบนี้นะคะ บางครั้งเรื่องอะไรที่มันดูจริงจังจนเกินไปอ่ะ เรามองให้มันเป็นเรื่องสนุก มองให้มันเป็นเรื่องที่รีแลกซ์บ้างก็ได้ อย่าไปซีเรียสกับมันมากเกิน ตัวคุณเองจะไม่มีความสุขซะเอง เรื่องของการเงินเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณ control ไม่ได้จัดการไม่ได้ แต่เสต้องบอกว่า บางคนน่ะ คิดว่าตัวเองอ่ะ control คิดว่าตัวเองอ่ะทำแบบเนี้ยแล้วมันจะสามารถจัดการได้ยกตัวอย่างนะ คุณกู้เงินมา คุณคิดว่าคุณจะหาได้ คุณจะจัดการได้ แต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ แล้วเราเอาเงินในส่วนนั้นไปใช้หมดแล้ว มันไม่สามารถที่จะหมุนเงินได้จริงๆ มันจะกลายเป็นปัญหา ซึ่งการตัดใจนั่นหมายความว่าบางทีคุณจำเป็นที่จะต้องปล่อยสิ่งนั้นไปก่อน วันนี้อาจจะยังไม่ได้ ยังไม่สำเร็จในส่วนนั้น แต่อนาคตข้างหน้าคุณอาจจะแก้ไขมันได้ก็ได้ คุณทำใหม่เมื่อคุณพร้อมมากกว่านี้ก็ได้ หรือบางคนเนี่ยไปหลงไหลกับ พวกการพนันน่ะ หลงไหลกับการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงที่คาดเดาไม่ได้อะแล้วคุณก็คิดว่าเฮ้ยมันเคยได้ มันน่าจะได้ การเงินคุณก็เลยเป็นแบบนี้ เพราะคุณไม่ยอมก้าวหน้าสักที คุณไม่ยอมออกมาจากมันสักที คุณไม่เด็ดขาด คุณไม่ฝืนตัวเอง เนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหา บางทีปัญหาเกิดขึ้นจากความคิดความรู้สึกหรือเกิดขึ้นจากตัวคุณ แต่คุณก็คิดว่าไม่เป็นไร ตัวคุณเองเนี่ย จัดการได้หาได้รับผิดชอบได้เพราะเคยทำมาก่อนเพราะเคยได้มาก่อนแต่มันกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่เป็นอย่างที่คิดไม่ดีอย่างที่คิดมันก็เลยทำให้เครียดแล้วปัญหาก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันประเดประดังมาหลายทางอะเนาะเราก็ค่อยๆจัดสรรจัดการปัญหาไปทีละส่วนอะไรที่จัดการได้ก่อนก็ทำก่อนเลยจะได้ลดความเครียดลงได้หรืออะไรที่มันสำคัญและจำเป็นจริงๆอย่างเช่นสมมติมีปัญหาบานปลายในเรื่องงานแล้วมันต้องแก้เลยตอนนี้อะคุณก็โฟกัสในสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดก่อนแล้วเรื่องอื่นๆก็ค่อยมาวางแผนจัดการกันใหม่อีกทีนึงเอาให้เรื่องที่หนักๆหรือเอาให้เรื่องที่มันเป็น toxic หลายๆเรื่องรวมๆกันประเดประดังเข้ามาเนี่ยค่อยๆลดไปทีละส่วนทีละส่วนมันจะได้ทำให้คุณโล่งโปร่งมากกว่านี้ไอเดียของคุณมันจะได้บรรเจิดมากกว่านี้จากคนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะมันกลายเป็นตื้อไปหมดทึมไปหมดมองอะไรแบบเหมือนไม่เห็นทางออกอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าด้วยความที่ดวงมันเป็นดวงรวมเนาะมันอาจจะไม่ได้ 100% กับทุกคนนะคะบางคนอาจจะเจอสถานการณ์ใกล้เคียงอาจจะเจอสถานการณ์ตรงเป๊ะหรืออาจจะแบบ 30% ก็เป็นไปได้อะไรที่ พอจะนำไปปรับพอจะนำไปแก้หรือสามารถ เอาไปใช้ได้อะก็สามารถดึงบางส่วนที่เสแนะนำไปปรับใช้ได้นะคะถึงมันจะไม่ได้ตรง 100% แต่เราก็กันไว้ดีกว่าวัวมันหายเนาะกันไว้ก่อนที่ปัญหามันจะเกิดก็ดีนะคะค่อยๆจัดการปัญหาทีละส่วนอย่าเร่งรีบอย่ารีบร้อนตัวคุณเก่งจริงแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะจัดการทุกอย่างพร้อมกันได้เนาะปัญหาแต่ละอย่างก็มีความละเอียดอ่อนในแต่ละส่วนแต่ละเรื่องเพราะงั้นเราต้องค่อยๆเคลียร์ไปทีละเรื่องนะคะเสก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษทุกคนนะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ